大家好
大家好พวกเรา UnniUnnun เย่
อันนี้
ค่ะวันนี้ก็ <laughs> จะพาน้องๆมา reaction เพลง Wonderland Party เป็นเวอร์ชัน Dance Performance ของ
อืม
INTO1 ค่ะ ไปดูเลย
อืม
ยัง
เลขหนึ่งเลขหนึ่ง อืม
โอ้มือใครอ๋อ
อืม
โอ้
不追不累，绝对没人不爱派对，不醉不归，干掉几
โอ้
อุ้ย
水。
โอ้ ผมสีใหม่ โอ้ยทำไมพี่ป๋อหล่อ โอ้ยลูกกับพ่อ
海风说还我借他靠一回，这才是没时间理会。哦，就算被再碎，
โอ
โอ้
้
好像我就有收藏，我们流出的眼泪比珍珠珍贵。可旁边的 DJ 还在一旁的旁坐下。How come you look so tired? Welcome to my Wonderland party.
โอ้ อ๋อ
Welcome to my
โอ้ย ทำไมสวย
เออเพลงนี้ดีมาก
Play that lucky music. Welcome to my Wonderland party. 不追不累，
อืม
还是没时间浪费。岁月不归，
โอ้
酸痛还说着不累，海风说还想
โอ้โห
เราได้เคตกอ่ะ
没时间理会。哦，就算被踩碎，笑着被包围，
อู้ เจยน อุ้ยชอบเก่งว่ะ
比珍珠珍贵。跟我背着 DJ，还在一旁被怕作响。How come you look so
เอเค
Welcome to my Wonderland party.
อุ้ย โอ้
โอ้ย
โอ้โห โอ้
说完却
<laughs>
不睡，怪这月色太美，我学不会，乖乖成为梦的傀儡。看谁不愧对熬夜关成为，让我们把心下来。
อืม
โอ้
โอ้ยคุณพี่น้องอ่ะ
ให้หัว
Go follow my way. Welcome to my Wonderland party. No lie, no down, baby.
โอ้ยหลิวยี่ โอ้ โอ้ หอยอะ
ชอบ
ดีเด้อ
ชอบ
เฮ้ยดูแปลกตา ไม่เหมือนกับสามเพลงที่แล้วสามเพลงหรือสองเพลงวะ
สองเพลงที่แล้ว
เออสองเพลงที่แล้ว
สองเพลง
ไม่รวมเพลงนั้นสิเออ
อืม อ่ะ
แตกต่างมาก ชอบเพลงนี้อีกแล้ว
ชอบชอบอีกแล้วชอบกว่าเพลง The Storm อีก
เออ ใช่เหมือนก็คือ <laughs> ไม่เพราะ The Storm อะเสียงสูงเกินไป
อืม
เออแล้วคือ อันนี้ใช้ช่องเสียงดีนะ
อืม
ชอบ
อืม
ท่าเต้นดีด้วย
ชอบมากเลยอ่ะ
คือท่าเต้นคุณ เออ Welcome to Wonderland อ้าว
ชอบ เท่มาก
ชอบค่ะแม่ ค่ะพี่ลิกิเป็นคนเดียวอีกแหละ
เออ
อยากเห็นเวอร์ชันเต็มรอ พี่ลิกิ เป็นไง
ชอบชอบชอบกว่าเพลงคือ INTO1 ก็คือ
อืม
เลิศนะเพลงออกมาก็คือแบบดีขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
ใช่
ชอบแบบ
เออคนละแนวเลยนะ
เออ
ทั้งสามเพลงเลย
ฟังแล้วก็ติดนะ
อืม
ใช่ ชอบไอ้ท่านี้แหละติดมาก หล่อทุกคน
ท่าเต้นดีมากอ่ะ
อืม
ถ้าไม่ได้แบบ ไม่มันเหมือนไม่ใช่เพลงแบบเพลงแบบ comeback เขาเรียกอะไร
อะไรอะ
หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแบบปกติมันจะมีเพลง comeback เพลงเดียวใช่ไหมแต่นี่ก็เพลงออกมาเรื่อยๆแบบเพลงในอัลบั้มอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อเหมือนทั้งมีอัลบั้มแล้วก็มีแค่เพลง title ที่เอาไว้แบบ
เออ โปรโมทอะไรอย่างเงี้ยก็
อ่า
อืม
คือโห Wonderland ชอบอ่ะคือชอบชอบชอบก่อนที่แล้วก็คือจะต้องมาติดเพลงอีก
ใช่ ฟังวนไป
เซอร์ไพรส์ท่อนพี่ป๋อมาก ทำไมดีมากอ่ะ
ใช่พี่ป๋อสีผมนี้ดูดีนะ
ใช่
อืม
อืม
น้องแพทก็พูดไม่ได้นะขาดไม่ได้เลยเสียงคราวนี้เป็นร้องเสียงโทนหลบๆไหมวะ
อืม ใช
ใช่
อืม่
เออ
ชอบท่อนไทยกัว
ใช่ โอ้ แบบ
ตี
แต่กินพร้อมกัน ให้กลัว
โอ้ยอะ
คู่พี่น้อง
ชีชิงจริง
อ่า แนวเพลงเพลงรู้เพลงมันเป็นเพลงแนวแบบสนุกอะ
อืมปาร์ตี้
อืมใช่
ปาร์ตี้เออสนุกดีชอบ
ใช
เออ
่
แล้วก็ชอบชอบชอบช็อตที่มิกะออกมาตอนแรกอะที่แบบเปลี่ยนเสียงแล้วก็
อ่า
เออมี
แล้วแบบ
แสงด้วย
แสงข้างหลัง
เออ
อืม
ชอบมากเลย
ไม่คือตอนแรกอะที่เขาโปรโมทเพลงเนี้ยที่เป็นแบบชุดเดี่ยวน้องอะ <laughs> ที่อยู่กับน้ำอะนั่นคือแบบ
อ่า
ไม่ได้น้องยังไม่โต แต่ละคนที่แบบถ่ายก็คือแบบ
เออ
คือเตรียมใจเอาไว้
WonderlandParty ก็ต้อง
ยา มันไม่ได้น้องยังเด็ก น้องยังเด็ก สายตามัมมี่
น้องกำลังโต
ไม่น้องยังเด็ก
น้องกำลังโต
น้อง3 ขวบ
เห็นไหมอะ
สายตาแม่ เรามีเพลงนี้แหละแต่ว่าเป็นอีก อันหนึ่งให้ดู
อืมเป็นแนวตั้งแต่คืออะไรไม่รู้
ใช่ไหมเออ <laughs>
โอ้
ชุดอะไรครับเนี่ย โอ
โอ้
โ
้
โห
ย
อ้ยพี่นิกกี้
โอ้ยหรือว่า โอ้ย
เพลงนี้ดูเข้ากับ ซันโตเนาะ
อืม
อ่า
อ้า โอ้ย เอฟเฟกต์ดี โอ้ อ๋อใช่ไหม ว้าว
โอ้ยพี่นิกกี้
อื ม อะไรคะ อะไรคะเนี่ย เออ
อ่า โอ้ยชอบ
อ๋อ อุ้ย
เฮ้ยชอบเสียงไอเคนอันเนี้ย
เออ
คือปวดมาก
เออเด็กมันรอว่ะมันนะ โอ้โห อ๋อ
เนี่ยชอบอ่ะ
อ๋อ
ชอบเสียงอ่ะ
โอ้ยน่ารัก อ่ะ
พี่ป๋อหล่อมากอ่ะเพลงเนี้ย
เออ โอ้ย
โอ้ ย
โอเค มาเป็นคู่ <laughs>
โอ้
ชอบท่านี้
โอ้ยเสื้อหลุดเสื้อหลุดเสื้อหลุด
เอาขึ้นไปเดี๋ยวนี้ อ๋อ
โอ้ย
INTO1 เราไม่ทิ้งกัน standee จะต้องไปแม้คนจะไม่มา <laughs> น่ารัก ชอบ อันนี้เหมือนได้ฟังเพลงมากกว่าเมื่อกี้เพราะว่าเวลาดูอะไรก็คือชอบดูก่อนไม่ฟังเลยเพลงอ่ะ
ดูดูหน้า
เออ <laughs> ตั้งใจดูหน้าอยู่ เฮ้ยอ่ะ ดี
ดีมีแต่คำว่าดีแล้วก็ดีแล้วก็ดีมากมากว่า
ใช่ ก็คือดีขึ้นเรื่อยๆชอบนั่นแหละชอบช่วงเสียงของเพลงนี้มาก ที่มันไม่สูงเกินไปแล้วแบบ มันดี
อืม
ไม่ชอบความเพลงมันสนุกอ่ะ
อืม
ทุกคนดูแบบ
อืม
เพลิน
เราเอ
สนุก
เครอบนี้ร้องมาร้องอยู่ฟังเยอะ
ก็ดี
รถเอเคตก
เอเคก็ดีตลอดอ่ะ
เป็นอะไรอ่ะ
ก็คือไปดูตู้เย็นมาแล้วก็โดนเอเคตก เอเคก็ดีอยู่แล้วปะ
เกลียดเลย
อะไรอ่ะ
ชอบลองนะ เอเค ไม่ได้นอกใจนะน้องแพทไม่ได้นอกใจนะ
ไม่เป็นไรเขาอยู่ข้างกัน
แล้วอันเนี้ยก็โดนพี่ป๋อตกอีกอ่ะ
นั่นแหละครอบครัวนี้พี่ชื่ออะไรนะฝั่งเนี้ยเขาชื่ออะไรนะ
มันมี
จำไม่ได้
มันเอง ชอบมันนะค่ะ
ไม่ใช่ AK อยู่บ้าน A แต่คนนี้อยู่บ้าน B มันมีชื่อกลุ่มอยู่
MV นี้ยกให้พี่ป๋อ
อ่ะเลือกไม่ได้
พี่ป๋อโดนพี่ป๋อดึงดูดปกติแบบก็คือพี่ป๋อก็หล่ออยู่แล้วแต่ว่า MV นี้พิเศษ มากๆ
เลือกไม่ได้อะ ชอบหลายซีนชอบซีนไทกัว ชอบ
ชอบ
AK ชอบ
ชอบ
หมดแล้วแหละ
หมดทุกคนแล้วครบแล้ว11 คนอะ
หมดแล้วแหละ ครบละ
เฮ้ยมันเลือกไม่ได้ชอบอะไร
ต้องเลือกเลยเหรอ
เออ
ไม่ต้องเลยหมดเลย
ไม่ต้องอะ ต้องมีเสียงเรา
นั่นแหละค่ะทุกคน ดี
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 มันเลื่อยเนาะรู้สึกมันเลื่อยเปื่อยไปแล้ว
พอแล้ว ใช่
มันนานไหม
ไม่มีใครฟังแล้วตอนนี้โอเคก็ฝากไปฟังเพลง Wonderland Party ของ INTO1 ด้วยค่ะ
พา พา
อะไรนะ
จบ
Party Sorry
จะทำอะไรลงไป
ค่ะก็ฝากเพลง Wonderland Party ของ INTO1 ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากฟังเพลงผักนั่นแหละ performance ด้วยแล้วก็ไม่แน่ใจว่าเพลงนี้จะมี MV ไหม แต่ถ้ามีก็คาดหวังอยู่ เพราะน้องๆยังเด็ก นะรวมทุกคน พี่ป๋อก็เด็ก
อ๋อ ลิกิลิกิ
เด็ก สายตาหม่ามีวงนี้คือ3 ขวบ แต่น้องเก่ง เออ นั่นแหละหม่ามีนั่นแหละก็คือฝากผลงาน INTO1 ด้วยค่ะทุกคน แล้วก็ฝากช่องเราด้วย <laughs> อันนี้อันนั้นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย